ครับน็อตแกนล้อนะครับขึ้นสนิมแล้วมันถูกเกลียวมันเสียมันรูดอย่างนี้นะครับ ไขออกด้วยมือไม่ไหวนะครับ ไขด้วยประแจก็แน่นนะครับแน่นแล้วให้เราทำการ ฝั่งนี้นะครับเอาอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมาขัดตัวกันอย่างนี้ ขัดตัวฝั่งนี้ให้แน่นนะครับแล้วล็อกอย่างนี้จากนั้นนะครับฝั่งนี้จะ สามารถใช้คีมจับนะครับ และหมุนออกได้ง่ายๆนะครับฝั่งนี้มันจะล็อก นะครับมันจะสร้างเกลียวให้ใหม่ ปึ๊บนะครับ ตัวน็อตมันจะเป็นคล้ายๆแบบตัวตาบเกลียวนะครับ นี่เคลียร์พวกสนิม เกลียวที่ ล้มไปนะครับ ปึ๊บออกง่ายแล้ว ฝั่งนี้จะไม่ขยับเลยนะครับ นี่นะครับออกมาแล้ว นี่ฝั่งนี้เราก็ กดออก นะครับง่ายๆมันจะมักฝั่งหนึ่งมันจะถอดง่ายฝั่งหนึ่งมันจะถอดยากนะครับ จากประสบการณ์ผมแล้วมันจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเวลาเราถอดออกแรงปุ๊บมันจะมีฝั่งหนึ่งออกง่าย ฝั่งนี้จะออกยากนะครับฝั่งออกยากก็ แก้ไขประมาณนี้นะครับนี่เราก็จะถอดออกได้แล้ว นะครับตอนเด็กๆผมแบบถอดไม่ออกผมก็ ไปหาแกนใหม่มาใส่แล้วก็คาให้มันขัดตัวอยู่งั้นนะครับ แล้วก็สะสมทักษะมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มาแบ่งปันเพื่อนๆเนาะเราก็จะ สามารถใช้แกนเดิมได้แล้วนะครับที่เกลียวล้มเกลียวเสียเนี่ยมันขึ้นสนิมพวกนี้นะครับ ใช้ได้นะครับแล้วก็ ฉีดสเปรย์นิดๆหน่อยนะครับ เผื่อใครไม่มีอะไรเนาะ เพิ่งมีรถคันแรกๆอะไรเงี้ยนะครับซ่อมคันแรกๆก็ใช้อะไรเดิมๆนะครับ เอาเทคนิคพวกนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ ทีนี้เราก็มาตั้งระยะล้อใหม่ได้แล้วนะครับ เนาะ ตัวตั้งจีนะครับไปแล้วครับ